เหยียดผิว Gemini นั้นเป็น Streamer สัญชาติเกาหลีที่ได้เพิ่งเข้ามาร่วม livestream กับผู้หญิงอเมริกันสองคนนี้ ซึ่งเธอก็โดนพฤติกรรมไม่ดีใส่ทันที บอกให้ Gemini พูดภาษาอังกฤษ
Can you speak English?
และไม่รู้เพราะอะไร พวกเธอก็ดูหงุดหงิดไม่ชอบ Gemini ทั้งที่เธอยังไม่ได้ทำอะไรเลย
안녕.
Get your bunny ears out of here.
Yes.
ซึ่ง Gemini ก็ทำตัวไม่ถูก เท่านั้นยังไม่พอ พวกเธอยังทำท่าทางล้อเลียน
Bye.
I heard just
Next.
Bye.
เหยียดชาวเอเชียที่หาว่าพวกเขานั้นตาเล็กจน Gemini นั้นเริ่มทนไม่ไหว แต่พวกเธอก็ไม่หยุดถาม Gemini อีกว่าสำเนียงอยู่ไหน
No, seriously.
Is somebody recording this?
We don't care about
Where's the accent?
เหมือนกับว่าคนเอเชียไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษคล่องได้ และพูดต่อว่าเธออยากมีปัญหาไหม และได้ล้อเลียนภาษาเกาหลีต่อ
I said, do you have a problem?
아니, 없는데?
ซึ่งหลังวิดีโอนี้ถูกโพสต์มันก็ไวรัลทำให้ผู้หญิงคนนั้นต้องออกมาขอโทษครับ เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้